ดูอินรัดอย่างนี้ว่าสวรรค์
เมื่อเช้ารถเป็นไรครับ
เสร็จแล้วพี่ลงเสร็จแล้ว
อ๋อ
นี่ได้แล้วนี่
ต้องไปเปิดสร้างรายได้
ฮะลูกวิ
ได้แล้ว
เมื่อเช้ารถเป็นไรครับ
เยโจได้แล้ว
ฮะ
เมื่อเช้ารถเป็นไรครับ
เราไปเล่นทายอย่างไม่รู้นี่
เดี๋ยว
มันร้อน มันร้อน
โอ้พลาดเลย
มันยัดไปเล่นทุ่งนาเลยรถนี่
ไปเล่นทุ่งนา
ที่เลยละฮอตเนาะ
หนาว
ชิบเก่าชิบเก่าแล้ว อ่ะ
คนดี
อ่ะ
พี่กดหมุนเลยให้มันล็อกเลย
อ่ะได้ทำตาขึ้นลูกหลัง
เมื่อกี้กดหมุนแหละมันถึงหลุด
อ่าเที่ยงแล้วได้เวลากินข้าว
นี่
ห้าเที่ยงแล้วนะ
อืม
ยังไม่ได้สักเที่ยวเลย โอ้
แล้วได้แล้ว
หืม
ได้แล้ว
ไม่มีให้มันลงหลวม
อันนี้ดอกใหญ่กว่านี้เลย
ใหญ่เลยเที่ยงเลย
ที่ไหนนะเธอหนึ่ง
โอ้
แต่ดูแค่การใส่ดอกสว่านพอดูดู
ก็ได้แต่คนเดียวแล้วคนอื่นเออผมได้สองแล้วเอาไปเที่ยวหนึ่งแล้วกลับเที่ยวหนึ่ง
ดูการใส่ดอกสว่าน ดูเห็นไหมดู
เฮ้ยเหมือนกัน
มันอยู่ที่ skill
เย้
อันนี้ใครจับใหม่บ่
โมเตบตาริจัง
อ๋อ
ได้แล้วได้แล้ว
ขวา
ความ
บอกคอนเวียได้เร็ว
อันเก่ามันเป็นอะไรพี่เต๋าอันเก่าเป็นอะไร มันหักเหรอ
ฮะ
อืม
ใครเอารถ
โอ้หัวแล้วนี่
โอ้
ก็
เอานี่เลยดีกว่า
ทำไมพี่ไม่ปาดตรงนี้ไปเลยจบแล้วก็ขันน็อตแน่นๆรัดไปเลยฮะ
ไม่ได้
บอกไม่เป็นไร
มันจะแตก
อืม
นี่เอาเคลียร์ตรงนี้เลยมาเคลียร์เลย
พี่แต้มหนาครับ
เกียร์ข้างบน
อ้วนจัง
เฮ้ยขี่รถมาช้าอ๋อนี่มันต้องเล่นเนี่ย
นี่ขาไดชาร์จ ไดชาร์จใช่ไหม
เดี๋ยวเอ็งตัดเอ็งตัดแล้วยังไม่ทำสีอ่ะพี่เอ๋มากเลยถ้าทำสีก็สวยเลยเนี่ย
เฮ้ยใบแตกเลย
ได้แล้วแหละฮะ
โอ้ พี่แต้มแม่งโคตรเกียร์
ใบแตก เฮ้ย
เก่งแท้
เดี๋ยว
ถ้าไม่บอกให้ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เก่งจัง
ไว้ใช้ลากนะ
เออลองดึง
ในใจเหรอ ไปไปไม่ได้
เอามาตัดเชือก
เอานี่ไง
ครับเราความหวังของโลก
เออเออนี่มันมีสายเสียบอยู่ว่ามันเป็นกดแบบรีโมทด้วยคุณนะใช่ไหม
เอาสายมาเสียบแล้วกดรีโมทเหมือนลิฟต์ไหม
เออเออนี่ไงที่เสียบมันนั่น
เอาสายมาเสียบแล้วกดขึ้นกดลง
อ๋อ นี่แบตเครื่องเสียง นี่ไงนี่
แต่เครื่องเสียงแรงมันเข้าตรงนี้ดิ
เข้าเครื่องเสียงเหมือนกันนี่นี่
อืมไม่ได้เข้าเลย
สายเครื่องเสียง
เดียว โอ้ รถเยอะมากเลย จอดรอกันเต็มเลยครับ ขาไดชาร์จหัก อู้สวัสดีครับวัยรุ่นวัยรุ่นเยอะมากเลยครับ อุ้ยเราจะลงไปยังไงเนี่ย
ไงมันคลิปอะ
ไม่บอก คลิปวันละคลิปสองคลิปก็พอแล้ว อุ้ยเขาลงไปยังไงวะเนี่ย
สายไอ้ปั๊ม
โอ้ เมื่อคืนน่าจะจัดหนักจัดเต็มมาครับหมอตาลครับ
แบบนี้แบบนี้หมดน้อยของหนุ่ม
เอาเลย
น้อย
โตเรียกไปกูนะ
นี่รู้นะรูปใช่ปะ
รวมที่โม
บากอน
นายโยนมั้ยฮิงกล้าโยนไหม
กูนะ
ฮะ
แต่ระวังแต่การ
ฮิง
เอศูนย์สามนี่ก็ไม่ใช่
ตกมากูเลยนะ
ฮิงกล้าโยนไหม
งานหน่อย
แต่มันเป็นหกสิบไง
มันเป็นเจ็ดสิบหกสิบเจ็ดสิบ
เอ๊ะดูนะเนี่ยไม่โคนั่นหน่อยจอเลยนะ
นี่หาตัวเดินยังไม่ได้เลย
ก็นี่ไง ตอนนั้นผมพาไอ้ไอ้อ้วนไปเอาอยู่ที่เมืองบุรีรัมย์เลย
นี่
ตัวเดินอะ ยกลูกเลย
แล้วเป็นไงยกลูก
ประมาณสองหมื่นห้า
ในร้านในร้านไหน
เอ้ยดูใกล้ๆสิ
กูจะใส่เต็มกล่องมันเหมือนจะสบาย
นี่จุดลูกบอลนะอู้อ้อเอ้ยยังยิ้ม
ฮะรถแรงมานะครับ สิบสี่คันแล้วเอ้ายันมาเขาไปกดดันแล้วสิบสี่คันแล้ว
มาจนแมคโครกลัวแล้ว อุ้ยอุ้ย
ไหนไหนเก่ามันพี่มาผมเชื่อมเลย
ลงไปยังไงเนี่ย
เอาเอาหินเจียตัดใช่ไหมตัดเสร็จปุ๊บเราเราไกด์มาอย่างนี้เราก็เชื่อมเลยได้ไหมตรงตรงตะโค้งนั่นน่ะตัดหักมาใส่กันแล้วก็เชื่อมให้มันโค้งมัน
มันไม่อยู่ เวลามันเคลื่อนไฟมันไม่ไม่เคย
เนี่ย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 เจียเจียไปตัวเนี้ยแล้วมัน
จน จานชูกลัวไปหมดแล้ว สั่นไปหมดแล้ว
ไกด์มาอย่างเงี้ยเนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยงั้นเจาะรูได้ไหมพี่เจาะรูใหม่ได้ไหมอันเนี้ย
อันนี้มันโค้งกว่า
มันมันเจาะรูใหม่ได้เลยพี่ชูเนี่ยนี่เจาะรูไอ้เนี่ยที่พี่จับอยู่อะ
เขาตีเลยได้
พี่ดัดเอา
เออเขาตีให้โค้งเนี่ย
เนี่ยมาค้ำกับไบเทคตีโรงงาน
อืม
อืมแต่ถ้าเจาะอันนี้ใหม่ก็ใส่ได้เลยนะนี่พี่จู เจาะใหม่ใส่ได้เลยพี่ลองวัดดูไม่เชื่อเนี่ยเนี่ยเนี่ย
ถ้าไม่เจาะก็ไปเจียหลบหลบมุมตรงนั้นออก
เห็นไหมนี่ เจาะใหม่ใส่ได้เลยพี่จู
อืม
แค่เจาะรูใหม่ใส่ได้เลยนี่
บอก
อืมเนาะ
ก็เราซื้อมาแล้วเนาะ
อ๋อจอด้วยน็อตเล็กนะ
กำยี่สิบห้าบาทอะห่วงอยู่นั่นแหละ
ไหน
เห็บจอจอยะไหน
ไป
ตำแหน่งมันโค้งไม่ได้เหมือนกัน
แต่ถ้าเราตีไอ้ตัวเนี้ยมันบ้างเราตีไปตรงนี้มันเบี้ยวหมดเลย
ไปเจาะไป
เนี่ยถ้าเจาะนี่ใหม่ได้เลย
ไปเจาะไปพี่จะใส่นี่รอ
พี่ตามมาดูอะสายพานนี่มันเบี้ยวไหมพี่ พี่จูว่าไม่เบี้ยวอะ
เบี้ยวหรอก
ตำแหน่งมันนั่นแหละที่เดิมมัน
บอกมันก็วิวิอย่างนี้นะ
มันถึงมันถึงใจฟานมันเสียไง
มาพี่เจาะ
อันนี้มันตรงเกิน
อันนี้อันนี้ของรถกระบะใช่ไหมนี่
ใกล้เคียงสุดเลยเลยเอามาลองดู
เจาะเยอะเลยเจาะ
มันมีอันนี้เจาะที่จริงอะนะอันนี้เขาใช้แท่นเจาะเลยเนี่ย
อีได้แต่เจาะมุกเอาตอนนี้ดอกหวาน
เป็นอะไรครับเสียเต้
ไม่รู้ครับเป็นมะละกอแดง
ไปเจาะไหม
อายุอายุรถตัวเทียบมั้ง
เอาให้พี่ไปด้วยนะ
เออมา
หวานกำ
เอานอนเลย เออเอานอนมาก็ได้เอาอยู่นี่แหละ
โอ้ เป็นไรครับ
อืม
เป็นจังไดครับ
ไม่ใช่ตัวนี้
ยังไม่ติดเลยครับ
สักลูกไหมสักลูก
ฮะ
สักลูก
ยัง
ให้ให้จักลูก
ถ่ายให้ในจักรูป
เอาเอาแนวตั้งเอาแนวตั้ง
เงาตังบ่ได้ถ่ายคลิปอยู่
ได้วิ่งเราเนี่ย
เอาแนวนอนก็ได้
ฮะ
เท่าข้าวเลยพี่
เอาแนวนอนก็ได้
นี่แหละ
จนดูแล้ว
ไอ้หล่อเท่
ได้
ไอ้ฮีมึงอะชอบแกล้งอื่นเห็นไหม ใส่ไม่ได้เลยมึงอะ
เอาน้ำเขียวมา
คิดตั้งเยอะ
หึ
เอาน้องน้ำเขียวมา
เออเนาะเอามาสเปรย์กันเนาะ
อาการแบบไหน อาการไม่รู้ครับ อาการเป็นอะไรครับอาจารย์ชู อาการตอนนี้
เป็นไรนะ
รถพัง
เดี๋ยว
เขาไม่อยากพูดแล้ว
เครื่อง
สามคันเรียบร้อย
สามคัน
เครื่องฟิตสตาร์ทติดยากครับ
ถ้าสมชายเมื่อไหร่ไลฟ์สดเมื่อวานเดี๋ยวถ้า เจ้าวาเลนไทน์ไม่ไหวเดี๋ยวจะยกเครื่องส้มไหล
เออใส่ข้างนี้ก็ได้คงคงใส่ข้างนี้ได้มั้ง
อาจารย์ชูพูดไม่ออกครับ พังสามแล้วครับ
นี่ใส่นี่เนาะใส่ไม่ข้างนี้
อันนั้นมันจะอันนั้นขึ้นไปข้างบนครับ
เอาคาโต้มาขุด
ได้ ได้เนาะ
ได้ใช้ไปก่อนบอก
นี่คาโต้สตาร์ทติด
พี่ลองใส่ดูวะแล้วตึงดู
ตึงอยู่เนาะ
นั่นแหละ
โอ้น็อตน็อตน็อตได้แล้ว
นี่ก็จะผ่านไปครึ่งวันแล้วอุ๊ย
ไม่รู้ใส่
ใส่ไม่ได้เครื่องมันตั้งผิด
รถก็ รอเต็มครับ รอเต็มเลยรถ รอรอเต็มเลยครับ
พี่ไปรอแล้วไม่รู้เอาพี่ตาลไปไหน ไปด้วยปะ
รอเต็มไปหมดเลย
จะเป็นเป็นเรียงราย
อะไรขึ้นแล้วนะ จะเปลี่ยนทำไมเนี่ยอันนี้ยังไม่เสียเลย
ยังเสียงเดียวอีก
ซื้อมาซื้อมาหมดเลยกำ
นี่เลยก็แกลงบัญชีแล้วน้องนี่เลยนายไม่ได้เปลี่ยน
อะไร CX มา
หลังบอก
เดี๋ยวบอกเงียบ CX
ไอ้ฮิงมาเลย เห็นไหม
มาก่อนตรงนี้มึงมารถพัง
เออ นั่นเลย
ชีวิต
มาเพื่อรถพังได้คลิปอีกจาชูขับรถพังสามคันเลยสุดยอด
แน่นอนนะ
มันรั่วเนาะ
อืมมันรู้อยู่แล้วเลย
มัน
มามาก็เสียเลยเองมา
อ่ะนี่ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม
กดมันก็ไม่ได้นะ
บ๊ายบายครับ
อันนี้การน้ำตาล